เปิดสเปคสาวที่ใช่ของมิกค์ ทองระย้า คนแบบนี้แหละเห็นแล้วแพ้เลยโลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ด้วยความหล่อและเก่งของเขาทำให้มีสาวหลงรักทั้งประเทศ อย่างมิกค์ ทองระย้า นักแสดงหนุ่มช่อง7โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเขา งานปังขนาดนี้สำหรับความรักก็ถูกจับจิ้นกับนางเอกสาวอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังลุ้นไม่ขึ้น ตอนนี้หนุ่มมิกยืนยันสถานะตัวเองที่โสด 100% รักในชีวิตอิสระ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นความโสด หากใครเข้ามาในชีวิตเขาให้ขึ้นอยู่กับเวลา เพราะไม่รู้อนาคตแน่นอน อาจจะเจอคนที่ใช่จริงๆ หล่อขนาดนี้เป็นสเปคของสาวๆหลายคน สำหรับสเปคของหนุ่มมิกนั้น ก็เป็นสาวที่ขาว แพ้ความขาว ชอบมองขา และเน้นเรื่องคุยกันเข้าใจและสบายใจด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ